สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะคะ การทำความสะอาดบ้านนะคะ เด็กๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนด้วยกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ สามารถอธิบายวิธีการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านได้ สามารถใช้และดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านได้ เห็นคุณค่าของการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้านนะคะ นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้างคะ เรามาดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาด นะคะ จะมีอะไรบ้าง อันนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เรียกว่าอะไรกันนะ ไม้ปัดขนไก่ใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะคะ ไม้กวาด ต่อไปค่ะที่ตักผงนะคะ มันจะเป็นสั้นหรือยาวก็ใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าขนหนูหรือว่าผ้าคีริ้วนะคะ ไม้ถูพื้นค่ะ ถังน้ำ แปรงถูพื้นนะคะ หรือว่าแปรงอเนกประสงค์นะคะ สามารถถูพื้นก็ได้นะคะ ใช้ถูอย่างอื่นก็ได้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เรามาดูว่าแต่ละอย่างนะคะ มีลักษณะการใช้งานแล้วก็การดูแลอย่างไรบ้าง ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ลักษณะการใช้งาน ใช้กวาดฝุ่นละอองหรือเศษขยะชิ้นเล็กๆนะคะ บนพื้นที่แห้งนะคะ เช่นพื้นไม้ธรรมดา พื้นซีเมนต์เรียบ หรือพื้นหินอ่อนนะคะวิธีการดูแลนะคะ เด็กๆ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วให้เอาฝุ่นออกนะคะ อาจจะแขวนนะคะ หรืออาจจะพิงฝาผนังเอาด้ามลงนะคะ ถ้าตัวไม้กวาดเปียกหรือชื้นควรนำไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ไม้ถูพื้นนะคะ ลักษณะการใช้งานเป็นไงคะ ใช้ถูพื้นที่กว้างๆนะคะ ที่ไม่มีซอกหรือมุมนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ วิธีการดูแลให้ปัดฝุ่นละอองออกนะคะ หากเปียกหรือชื้นก็ควรผึ่งให้แห้งก่อนที่นำไปเก็บนะคะ ต่อไปค่ะ ที่ตักผงนะคะ ลักษณะการใช้งานก็คือเอาไว้ใช้ตักเศษฝุ่นผงหรือเศษขยะทั่วไปนะคะ วิธีการดูแลก็คือควรล้างให้สะอาดผึ่งลมให้แห้งและไปเก็บในที่เก็บนะคะ ต่อไปค่ะผ้าขนหนูหรือผ้าคีริ้วนะคะ ลักษณะการใช้งานให้ชุบน้ำหมาดๆใช้ถูพื้นหรือเช็ดอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการเช็ดนะคะ วิธีการดูแลก็คือควรจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งแล้วก็เก็บในที่ที่เก็บสำหรับผ้าคีริ้วเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นถังน้ำนะคะ ลักษณะการใช้งานก็คือ ใช้ใช้ใส่น้ำนะคะสำหรับนำไปใช้ทำความสะอาดนะคะ วิธีการดูแลก็คือล้างความให้แห้งและเก็บให้เป็นที่เป็นทางด้วย ต่อไปค่ะแปรงขัดพื้นหรือแปรงอเนกประสงค์นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะใช้สำหรับขัดพื้นหรือทำความสะอาดในพื้นที่ที่ต้องการทำนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะให้ล้างคราบสกปรกออกแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็นำไปเก็บในที่เก็บนะคะ คำถามชวนคิดนะคะเด็กๆการดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของการดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะหนึ่ง ยืดอายุการใช้งาน สอง มีอุปกรณ์ไว้ใช้ได้ ยาวนานเลยนะคะ สาม รู้จักวิธีดูแลรักษา สี่ ประหยัดเงินค่าใช้จ่ายค่ะถ้ามันยังใช้ได้ดีเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้อใหม่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเป็นการสรุปบทเรียนนะคะเด็กๆการทำความสะอาดบ้านนะคะควรเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานและใช้อย่างถูกวิธีพร้อมเก็บบำรุงรักษาอย่างถูกต้องหลังการใช้งานจะช่วยให้อุปกรณ์ทำความสะอาดเหล่านั้นมีอายุการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ มาถึงภารกิจแล้วค่ะเด็กๆคะวันนี้มอบหมายงานนะคะให้เด็กๆทำใบงานโดย เขียนอธิบายวิธีการใช้งานของอุปกรณ์ทำความสะอาด และระบายสีให้สวยงามนะคะ มีทั้งหมดกี่ อุปกรณ์คะตอนนี้นะคะเด็กๆมีอุปกรณ์ที่เราต้องเขียนนะคะ วิธีการใช้งานนะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดอุปกรณ์นะคะเด็กๆเขียนการใช้งานนะคะส่งมาให้คุณครูนะคะแล้วก็ระบายสีนะคะใบงานให้สวยงามด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ